ทำสัญญาเช่าซื้อมาแล้วปรากฏว่าผ่อนต่อไม่ไหว เอารถคันที่เช่าซื้อเนี่ยเอาไปขายดาวแล้วให้คนอื่นผ่อนต่อได้ไหมนะคำตอบก็คือทำได้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางออกนะสำหรับคนที่ไปเช่าซื้อรถมาแล้วปรากฏว่าส่งต่อไม่ไหว คุณก็เอาไปขายดาวแล้วให้คนอื่นส่งต่อก็ได้นะแล้วถามว่ากรณีอย่างเงี้ยจะมีความผิดฐานยักยอกไหมก็บอกว่าถ้าเป็นเจตนาอย่างที่ทนายไก่บอกนะ ขายเพื่อให้เขาเอาไปส่งต่อ ไม่ได้ขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกกรณีอย่างเงี้ยก็ไม่มีเจตนาทุจริตก็ไม่มีความผิดฐานยักยอกนะแต่ต้องระวัง สิ่งที่คุณต้องระวังคือ คุณควรขายให้กับคนที่คุณรู้จัก คุ้นเคย และไว้ใจได้ทำไมอ่ะก็ต้องอย่าลืมนะ หากวันใดวันหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่จ่าย หรือหากวันใดวันหนึ่งเขาเอารถไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านเอาไปจำหรือเอารถไปไหนก็แล้วแต่นะ คุณเองก็ยังต้องมีความรับผิดต่อ